ตามเกณฑ์นะตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาที่แล้วนะถึงยี่สิบเอ็ดพฤษภานี้ จริงๆปีที่ผ่านมาเนี่ยมัน ชะตาชีวิตมันก็เรียกว่า มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะมันมันมันชะตาชีวิตมันโยงเรื่องเงินเงินทองทองอะนะ
ค่ะ
มาตกเลขโสรสนี่ก็ถือว่าดีหมายมันจะได้เงินก้อนใหญ่อะง่ายถ้ายังไม่ถึงพฤษภาเนี่ย มันก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่อยู่นะ
อืม
ได้เงินก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่เนี่ยมาจาก ที่ดินจากที่ดินของแม่ก็ได้ก็ได้เพราะมันมันมีเรื่องของแม่เข้ามาใช่ไหมเพราะตัวนี้เป็นเรื่องของแม่เรื่องของญาติพี่น้อง
อืม
สิบหกแปลว่าเงินล้านนะหมายถึงหกล้านสิบหกล้านอะไรเงี้ย อะไรแบบล้านล้านนะนะ
อืม
ก็ถือว่ามันมีเกณฑ์ที่จะได้อันนี้อายุมัน
จะได้เงินใช่ไหม
อายุมันสิ้นสุดประมาณพฤษภาหรือให้หลังจากเดือนเกิดไปสามเดือน
อืม
นะก่อนเดือนเกิดสามเดือนก็ได้เนี่ยเกณฑ์เข้ามานะนะ ก็คือว่าปีนี้นะเขาว่าปีนี้คือสุดพฤษภาคมนี่นะ
อืม
<coughs> เพราะตัวนี้ถ้าได้เงินมาเนี่ย ไอ้เลขสองตัวนี้มันมาตกมันไปโยงมรณะ มรณะก็คือ อาจจะหมดไปกับเรื่องของ สถานที่นะเพราะจริงเคหังและตกมหาโจร เคหังแปลว่าที่ที่เราทำมากินต่างๆมัน มันเหมือนมหาโจรไง
อืม
คือต้องเปลี่ยนแปลงต้องซ่อมปรับปรุงแก้ไขอยู่เรื่อย อ่าเป็นชื่อของเราไม่ดี เพราะบ้านเป็นมหาโจรเนี่ยนะมันเหมือนว่ามันวุ่นวายอ่ะ
อืม อืม
เพราะตัวเคหังนั้นเป็นทั้งหีนะทั้งมรณะเลย
อืม
นะหรือว่าลูกน้องด้วยนะตัวนี้แปลว่าลูกน้องปณีนะมรณะ
อืม
แล้วลูกน้องก็วุ่นวายด้วยเหมือนกันจริงๆปีนี้ลูกน้องเนี่ย ตัวปุตตะตัวนี้มันเป็นโลกาวินาศ
อืม
ลูกน้องอะนะพูดถึงแต่ว่า
แล้วจะแก้ยังไงพี่
<coughs> ก็คือว่า มันมันก็ต้องแบบรับวนเวียนไปอยู่เรื่อยๆอะเพราะว่าลูกน้องมันเป็นมรณะแล้วมันก็มาใหม่อะไรเงี้ยมา อันนี้ภาพรวมไม่ใหญ่แล้วว่า จากนี้ถึงพฤษภาคมเนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่นะ
อืม
เลขสิบหกได้เงินมาเขาบอกถ้าเกิดได้เงินก้อนมาเนี่ย พอปีต่อมาเนี่ยมันตกเลขเจ็ด ฐานราหู
อืม
ไอ้ตรงนี้ถ้าเป็นเก้าฐานนี่ก็ถือไม่ค่อยดี
อืม
ก็ถือว่าเขาเรียกสุดรวยแล้วหมด รวยแล้วต้องมาลงทุนหมด
อืม
โยงธุรกิจการงานเลย หมายถึงว่า พฤษภาเนี่ยหมายถึงถ้าลงทุนธุรกิจนะ
อืม
มันก็จะวุ่นวาย นาวังปะวรถ รถลายานพาหนะนะ
อืม
หรือเราซื้อรถทำอะไรกับรถเนี่ยก็ต้องระวัง
อืม
การขนส่งหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะมีปัญหา
อืม
ปัตตนิบหุ้นส่วนคู่สัญญากับเรา
อืม
มันมันจะวุ่นวาย เดือดร้อนนะพูดง่ายๆมันเดือดร้อน เดือดร้อนเรื่องรถ เรื่องรถ คู่สัญญาเราเกี่ยวเรื่องเงินเงินทองทอง หมายถึงว่า ก็คือนับจากนี้ไปก็โครงการเราก็ไม่ควรจะลงทุนอะไรแล้วเพราะว่ามันตกฐานพระราหู คือลงทุนแล้วจะเกิดปัญหาได้ เพราะแล้วก็ คือคือคนกลุ่มนี้ก็คือเป็นสูตรว่า ได้เงินมาแล้วมันเหมือนมันอยากจะลงไปเรื่อยไง
อืม
เขาเรียกสูตรรวยแล้วหมด มันเหมือนมันจมคำว่าหมดไม่ใช่ไปหมดเนื้อหมดตัวอะไรเงี้ยนะ
จมไปในทุนหมด
มันเสียหายไปกับเรื่องธุรกิจการงานเพราะดวงนี้การเงินเนี่ยการเงินพื้นดวงเราเป็นสี แต่มันเป็นพยายะใช่ไหม การเงินได้มามันหมดไปกับกรรมะคือการลงทุน คือได้มาก็ต้องลงทุนหมดในโครงสร้างของเขา
แล้วมันจะได้มาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ่ะมันก็เป็นโครงสร้างที่ได้มาเรื่อยไงแต่ว่าถ้าหลังเดือนเกิดไปแล้วเนี่ยมันตกฐานกำลังเทวดาไม่ราบรื่นไง มันก็จะยากขึ้น ที่ผ่านมาเนี่ยมันได้ง่าย
แล้วกำลังเทวดานี่ไม่ดี
ราหูนี่มันมันเหมือนว่า วุ่นวายไงคนภายนอกอะไรเงี้ยปุ๊บปั๊บฉับพลัน
อืม
เราเราเลขเจ็ดมันมาจนพยายะด้วยไงเงินเป็นพยายะ ก็ต้องระวังถูกเบี้ยวถูกโกง
อืม
นะใครมาร่วมหุ้นส่วนกับเราก็จะ สร้างปัญหาให้เรา เพราะตัวนี้เป็นหุ้นส่วนใช่ไหม หุ้นส่วนที่ลงทุนธุรกิจกับเราอ่ะ ก็จะวุ่นวาย นะ และเดือนที่มักจะส่งผลกระทบกับเราเนี่ย มันจะเป็นช่วงตำแหน่งนี้คือตำแหน่งเดือนสามไทย ตำแหน่งเดือนสามไทยคือเดือนนี้ด้วยนะ เนี่ย
อืม
ตอนนี้ตำแหน่งเดือนนี้เดือนนี้ก็คือเป็นเดือนที่โยงเรื่องเกี่ยวกับลูกน้องบริวาร เคหังแปลว่าที่อยู่อาศัยนะมันว่ามันก็วุ่นวายเรื่องลูกน้องบริวาร อ่า <coughs> มา เรื่องบ้านเนี่ยเดือนนี้นะจะไปยุ่งเรื่องบ้านสุภะ สุภะที่แปลว่าเรื่องของโครงการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัย มันวุ่นวายถ้าเราจ้างช่างช่างอะไรเนี่ยเดือนนี้ก็จะวุ่น
อืม
ถูกเบี้ยถูกโกงได้เดือนนี้นะ งั้นเดือนนี้
เดือนสามไทยคือเดือนเนี้ย
เดือนนี้
ยังไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแหละ
เดี๋ยวไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะถือว่าเป็นเดือนไม่ดี
เดือนสามเขาไม่ทำอะไรแล้ว
อืม
<coughs> เนี่ย
แฝกร่วงตัดเขาจะไม่เก็บขึ้น
แล้วเดือนอะไรอีกพี่
พอเดือนสี่เดือนสี่ก็คือตกเลขห้าเดือนสี่นี้ก็ตกฐานแปดอยู่นะฐานสอง
อืม
มันก็ดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะพูดง่ายนะ เดือนห้านะให้เดือนสี่นะ
ค่ะ
พอเดือนห้าเนี่ยเราควรทำอะไรดีเดือนห้านี่คือ ก็คือเริ่มตั้งแต่ประมาณสักเมษานะประมาณเมษาเนี่ยเมษานี่ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เราจะได้เงิน
อืม
เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่เราจะได้เงิน เนี่ยช่วงเดือนเดือนเมษายนเขาเรียกเดือนเดือนห้าไทย
ค่ะ
เดือนห้าไทยเนี่ยการเงินการทองมันจะดีขึ้น
ดีขึ้นหลังจากเดือนเกิด
ครับได้อะไรมาจากง่ายๆนะ
อืม
แต่ว่าอย่าลืมนะหมายถึงว่าเกณฑ์ปีนะเราจะไม่ค่อยราบรื่น แต่ว่าคือเกณฑ์เดือนมันได้
อืม
ถ้าปีไม่ดีก็หมายถึงว่ามันก็ได้เงินมาแต่ว่าเราไม่ควรไปลงทุนแล้ว เพราะว่าครับเกณฑ์ปีมันเสีย
อืม
เขาจะดูปีเดือนวันถ้าปีไม่ดี
คือได้มาก็ไม่ควรลงทุนแล้วล่ะ
อ่าเพราะว่าปีเกณฑ์ปีมันเสีย เพราะคนเราเดือนมันต้องได้อยู่แล้วล่ะในแต่ละเดือนเราก็ต้องมีรายได้ของเราแต่ว่าพอปีเสียปุ๊บเนี่ย มันก็จะวุ่นวาย นะฮะ <coughs> อันนี้ ในในระบบนี้พอปีหน้าเนี่ยคือหลังหลังเมษาเนี่ยนะ
จ้ะ
มันจะตกปีฉลูใช่ไหม
อือฮึ
ปีฉลูเนี่ยก็เรียกตกทาสีพันธุต้องชีวิตต้องเด็ดเหนื่อย
อืม
เหน็ดเหนื่อยพันธุก็คือเรื่องอุตสาหกรรมเรื่องบ้านเรื่องช่อง สองหารแปดมันจุกจิกอะจุกจิกเรื่องอะไรเรื่องลูกน้องบริวาร
กันเนี่ยทุกหมดอ่ะ
คือต้องเหน็ดเหนื่อยกับเขาอะ
ทั้งเหนื่อยหมดทั้งสามสาขารวมที่บ้านอีกสี่
นั่นแหละ นั่นแหละ ก็คือคล้ายๆเหมือนว่ามันวุ่นวายไงมันวุ่นวายเพราะว่าจริงๆแล้วลูกน้องเนี่ยมันมันเป็นพื้นฐานเบสิกเราอยู่แล้ว ใช่ไหม แล้ว แล้วพื้นฐานดาวอายุเราเนี่ยเป็นเลขอังคารด้วย ก็ให้ต้องระวังสุขภาพด้วยเหมือนกันพวกเลขสามเนี่ยเป็นพวกกล้ามเนื้อ
อืม
หลอดลม สามเนี่ยเป็นพวกกระดูกลำไส้
อืม
พวกนี้นะเกณฑ์ เกณฑ์เสียของเรานะมันจะมีเกณฑ์ที่ว่า ดาวดาวที่เสียประจำตัวเราละ
อืม
ที่ต้องระวังเลยแต่ว่าเลขสามเนี่ย อังคารเลขอังคารนี่จะเสียสุด เลขสามนี่นะ อ่าเลขสามก็บอกว่า ถ้าเป็นอวัยวะนะจะหมายถึงกล้ามเนื้อ
อืม
โรคแพ้อากาศ
ค่ะ
นะบาดเจ็บเพราะอุบัติเหตุอะไรพวกนี้ก็ต้องระวังนะหมายถึงว่า พวกโดนมีดบาดโดนอะไรนะแล้วก็พวกโรคลม
อืม
นะ แล้วก็ดาวเสาร์ กระดูก
ตัว
พวกส่วนยาวๆนะที่ทำให้เรา
เอาพัดลมมาให้หน่อยแล้ว
สุขภาพไม่ดีได้พวกกระดูกพวกลำไส้นะ
อืม
พัดลมเนี่ย
นะ แต่ว่าเดือนนี้ยังถือว่าต้องระวังเพราะว่าเดือนนี้
เดือนนี้คือเดือนอะไรพี่
ก็คือเดือนสามไทย
ตอนนี้เลยนะเนี่ย
เนี่ยกุมภาเนี่ยงั้นเดือนสามไทยเนี่ยเสียทั้งสองอาจารย์เนี่ย
อย่าให้มันสายไปงนเลยมันสายมันคนเนี่ย
อีกอาจารย์เลขสามก็ถือว่าเดือนกุมภา อีกอาจารย์หนึ่งเขาตกฐานตรงนี้ก็เสียอีก
อืม
งั้นเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนนี้ค่อนข้างจะ
ต้องระวังสุขภาพแล้วเนี่ย
ต้องระวังสุขภาพเลยเพราะเดือนนี้ถือเป็นเดือนไม่ดีแล้วก็ปีปีที่สุขภาพเราไม่ดีมากๆอาจจะเป็นช่วงปี
อ๋อจะแทบเพอตัวโดน
ปีขาน
อืมมันจะตกปีอะไรพี่
เลขสามนี่คือปีขานตก ก็เป็นหกห้ามั้ง
หกห้าอ๋อ
ปีขานมรณะมรณะปุตตะใช่ไหม แต่จริง ระบยงราชาโชคเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าเป็นก็เป็นบ่อย พวกมาเป็นมันเบิ้ลนะนะเวลานั้นมันเป็นเบิ้ล
อืม
งั้นโดยสรุปภาพรวมเนี่ยก็คือว่า ไอ้ฐานละขุนประโยงเรื่องงานด้วยไงแต่ว่าเรื่องงานเรื่องอาชีพการลงทุน ให้เรารักษาสภาวะเดิมไว้ดีกว่า แล้วก็เรื่องรถก็ต้องระวังเพราะว่า รถที่เกี่ยวกับธุรกิจใช่ไหม เราไม่ควรไปซื้อรถเพิ่ม
นะใส่ได้ลังเลย
รถที่เกี่ยวกับธุรกิจไม่ควรซื้อ
ใช่เพราะมันตกเนี่ยมันนาวังมีไหมคำว่านาวังแปลว่ารถ
เดือนนี้เลยไหมพี่ดูเอาช่วงไหนเนี่ย
ก็เดือนนี้ก็ต้องระวังแต่ว่าหลังพฤษภาไปแล้วต้องระวังหนัก เดือนนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่
โอ้โห งั้นหนูว่าจะซื้อรถก็ไม่ควรซื้อแล้วสิเนี่ย
ไม่ควรซื้อแล้วเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันมันข้างหน้ามันรอ
แต่มันไม่ได้ซื้อเป็นชื่อหนูนะมันซื้อไปในชื่อของ ในชื่อชื่อบริษัท
ก็ได้ไม่เป็นไรก็ถือว่าแต่แต่ว่า
รถหนูซื้อเมื่อปีที่แล้วแล้วชื่อหนูทั้งนั้นเลย
เออไม่เป็นไรก็คือเราก็ไม่ควรซื้อในนามเราแล้ว
อืม
เพราะว่าเพราะเรื่องรถเนี่ยมัน
รถของของของที่ซื้อไปแล้วก็ไม่เป็นไรใช่ไหมพี่
ไม่เป็นไรก็คือเพราะเดือนเดือนนี้ยังไม่ถึงพฤษภายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่
อืม
คือปีนี้นะยังไม่ถึงพฤษภา
ถ้าเกิดหนูซื้อของบริษัท
ก็ยังได้อยู่
แต่หนูว่าเป็นผู้ถือหุ้นอยู่มันเกี่ยวไหมเนี่ย
ก็ยังไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเราขยายช่วงหลังจากเกิดเกิดไปแล้วเนี่ยไม่ดีแล้ว
หลังพฤษภาไปไม่ดีแล้ว
ไม่ดีแล้วเพราะเกณฑ์ปีมันไม่ดีแล้ว ก็คือเราก็ไม่ควรที่จะ
ไม่ควรซื้อรถ
ไม่ควรซื้อรถ
ไม่ควรลงทุน
ไปทางธุรกิจอะไรอย่าง
อืม
อันนี้เราก้าวถามมันบอกเลยว่าเป็นเรื่องใหญ่ ตรงนี้นะเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่า เราดู ปีหน้ามันตกปี มันก็ไปโยงมรณะอยู่ดีคำว่ามรณะหมายถึงว่าเราก็ไม่ควรเปลี่ยนแปลงอะไร
โอ้ย
ใช่ไหม เดี๋ยวนะปีหน้าสี่ สี่ สี่แปด จันทร์เป็นกาลี แล้วพันธุเป็นกาลีแต่ว่าปีหน้าหลังพันธุเป็นกาลี พฤหัสเป็นสีแต่งานเราก็ยังไปได้อยู่นะ ถึงอาชีพจริงๆพื้นฐานอาชีพเราเนี่ย มัน มันเป็นคู่เปลี่ยนแปลง ห้ามันหารสิบเนี่ยก็เป็นดวงเหมือน ต้องปรับปรุงพัฒนาอีกต่อเวลาก็เลยคู่พระคู่โจรแต่เราก็ไม่พอใจทักที
อืม อืม
เหมือนพระกับโจรอยู่ด้วยกันไง มันต้องเรียนรู้ตลอดเวลาต้องพัฒนาอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยอยู่นิ่งไง
อืม
มันก็เป็นส่วนที่แบบดี
โอ้ยข้องใจ สรุปหนูซื้อรถได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ชัวร์ โอ้มันระบุแล้วชัดเจนเลยไง
คือต้องให้คนอื่นไปซื้อได้อย่างเงี้ย
ใช่ใช่เพราะว่ามันเหมือนว่าถ้าเรากระแสไม่ดี ไม่ควรมีเครดิตมาก
อืม
เพราะมันมาโยงเรื่องเงินไง มันมันจะหมดไปไงมันจะหมดไปเงี้ย
อืม
เพราะว่ามันโยงเรื่องธุรกิจเรื่องรถใช่ไหมที่ดินด้วยไหม เนี่ย หลักทรัพย์ที่ดินรถ งานมันเหมือนเราก็จะเอา หมดเอาที่ดินไปขายอะไรเงี้ยเราก็จะหมดไปกับเรื่องเหล่านี้
อืม
การลงทุน
อืม
นี่ถ้าจะควันถงก็ถ้าเราจะทำอะไรเพื่อจะไปลงทุนเนี่ยจบ
อืม
ก็คือ เพราะว่าเราเรามองมันยังไม่ถึงพฤษภาก็จริงแต่แนวโน้มมันจะต้องวิ่งเข้าไป
แต่หลังพฤษภานี้จะยิ่งไม่ดีใหญ่เลยเหรอคือปีเนี้ยเกณฑ์ปีหนูไม่ดีเลยใช่ไหม
นะก็ใช่ครับมันก็ยิ่งไม่ดี ไม่ดีไม่ดีครับหลังจาก
โอ้ตายแล้ว
พฤษภาไปแล้วก็คือไม่ควร
ไม่ควรทำอะไร
แล้ว
ปีนี้
เลย
แล้วเพราะว่าเศรษฐกิจมันก็แย่ด้วยช่วง
หนูอายุเท่าไหร่อ่ะ
สี่สิบเจ็ด
นี้นะ <coughs> รีบเจน
ฮะ
สี่สิบเจ็ด
เอ๊ะหมอมาดูตอนนั้นว่า ไม่ดีตั้งแต่อายุ
สี่สิบเก้า
สี่สิบสาม
ก็คืออันนี้มันเป็นเกณฑ์ปีไงแต่วัยเราเนี่ย
เขาเรียกเกณฑ์ปี
<coughs> วัยเราเนี่ยมันเป็นวัยลาภะอยู่ตอนนี้นะ
วัยเวลาพระนี่คือดีใช่ไหมพี่
ดีเรื่องการเงินการทอง
อืม
นะที่ยิ่งกว่าพระของเราเนี่ยในพื้นโน้นเราเป็นโลกาวินาศ
อืม
ก็คือเราได้เงินอย่างไม่ขาดคิดได้เงินแต่ว่าโลกาวินาศมันเหนื่อยนะมันติดดินนะ วัยเราถึง อีกช่วงก็ยังตกปิตาก็ยังดีอยู่วัยพระศุกร์ คือแถวล่างนี่ค่ะ ติดดิน
อืม
<laughs> คือล่าผลนะมันเป็นโลกา
อืม
เราได้เงินแบบเพศต้องดิ้นรนเนี่ย ต้องไฟฟ้า
โอ้ยงง สรุปซื้อรถก็ไม่ได้อยู่ใน plan เท่านั้นเลยก่อสร้างอะไรก็ไม่ได้ก็อยู่ใน plan อีก
ใช่นะก็คือว่าเรามองดูข้างหน้าในดวงเราไงออกมาเนี่ยมันมันน่าจะเป็นปัญหา
เนี่ยเดี๋ยวต้องดูพี่ชลัดอีกคนหนึ่งซึ่งหนูกับพี่ชลัดอะดวงมัน
ครับ ครับ
ผูกกันอยู่นะเรื่องธุรกิจนะ จะขยายก็จะขยายในส่วนที่เกี่ยวกับพี่ชลัดทั้งนั้นเลย
ใช่นะก็คือเราก็ต้อง
แต่อีใหม่นี่ก็จะให้อีใหม่ก็มีโครงการอีกแล้วโอ้ย
พอรูปแบบธุรกิจมันจะเปลี่ยนให้หมดนะอีกหน่อยมันจะไม่มีสต็อก
ไม่อยากทำเลย
store มากนักอะไรเงี้ย
ใช่
มันใช้ระบบแบบออนไลน์กันหมดตอนนี้นะ
อืม
ถ้า อยู่ที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้อง บ้านเราก็เก็บได้ไม่จำเป็นต้องไปไปออฟฟิศแล้ว
แม่ดูดวงอีใหม่ได้ไหม
ครับ ก็ ก็คือปีนี้คือจนกว่าจะถึงมิถุนายนใช่ไหม
อือหือ
คือเหตุการณ์เนี่ย มันไปโยงเรื่องเกี่ยวกับคู่ครอง
อืม
คู่ครองเป็นไงอ่ะ
ก็คือ มันเหมือนเราก็จะ
ก็เขากำลังจะพูดอยู่นี่ไงก็หยุดฟังก่อนดิ
เราเราก็จะหงุดหงิดเราก็จะหงุดหงิดไงเพราะเรื่องสิบสิบเป็นเรื่องทุกข์กังวล หวาดระแวงใช่ไหม นะหวาดระแวง เรื่องเงินทองของเราด้วยไง
อืม
พอมันเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเรื่องทองใช่ไหมโยงมาถึงเรื่องคู่ครอง
อืม
คือเราก็กลัวจะเสียกลัวจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่จุดปัญหาเราเนี่ยมันก็จะสิ้นสุดไปหลังจากมิถุนา
อืม
เพราะว่าเกณฑ์ปีมันตกตรงนี้มันจะคุมหนึ่งปี
อืม
นะแต่มันไม่ได้เกิดทุกเดือนนะนะไม่ได้เกิดทุกเดือน อันนี้แนวโน้มเนี่ยพอเข้าหลังจากมิถุนาไปแล้วเนี่ย มาตกเลขสิบสาม สิบสามนี่หมายถึงว่าช่วงนี้เราตกความเปลี่ยนแปลง ปฏิวัติตัวเอง เปลี่ยนชีวิตใหม่เปลี่ยนอะไรใหม่มาโยงเรื่องเคหังแปลว่าปรับปรุงเรื่องบ้าน เหมือนเราจะมีเกณฑ์แบบใช้เงินใช้ทองไปกับเรื่องที่อยู่อาศัย มหาอุปถัมภ์ก็คืออุปถัมภ์ญาติมิตรญาติพี่น้องอะไรก็แล้วแต่นะหมายถึงว่า คือพี่พี่พี่น้องๆใช่ไหม สัจจะคือพี่น้องเหมือนว่าดวงเราก็ มันจะวุ่นวุ่นเรื่องพี่พี่น้องๆกันแหละเรื่องที่อยู่อาศัยของของญาติพี่น้องกันแหละ
อืม
ทำให้เราต้องปฏิวัติทำให้ต้องปรับปรุง เกี่ยวกับ ใช้ใช้เงินใช้ทองอ่ะ นะมาเรื่องเงินเงินทองทองแปลว่าเราอาจจะได้เงินมาใช่ไหม อาจจะต้องไม่หมดไปกับเรื่องของ เรื่องที่อยู่อาศัยไปอุปถัมภ์ญาติพี่น้องแล้วก็ได้ นะ แล้วตัวสองนั่นไปโยง ตัวอะไรเนี่ยก็เราก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยเหมือนกันนะ พอสิบสามนี่หมายถึงว่าการ เจาะเจาะทิมทิมได้เหมือนกัน
อืม
อาจจะต้องไปเจาะอะไรสักอย่างกันนะไม่แน่ พระจันทร์ พระจันทร์ พระจันทร์อยู่ส่วนไหนพระจันทร์โลกา ฮะ ไอ้ช่วงนี้มันเหมือนว่า ทวารหนักทวารเบานะ อะไรเงี้ย ก็คือต้องระวังพวกลำไส้อะไรพวกนี้นะ
อืม
พวกเกี่ยวกับลำไส้อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เพราะว่าเลขสองมันอยู่โลกาโลกาแปลว่าพวกลำไส้นี่แหละ
อืม
มันก็ไม่เป็นไรหรอกบางทีว่ามัน มันมีเกณฑ์อ่ะมันมีเกณฑ์มันก็ไม่รุนแรงอะไร นะ แต่ถ้าเกิดเป็นอะไรในปีนี้ก่อนมิถุนายนนี่จะแรงกว่านะ
อืม
เพราะมันตกฐานสิบใช่ไหมยืดเยื้อ
ถ้าเป็นนะยืดเยื้อ
ใช่
บอกเห็นไหมต้องให้ระวังเดินเหินกระดูกกระเดี่ยวอ่ะ
เพราะว่า ถ้าเป็นตรงนี้มันเป็นพระศุกร์ พระศุกร์เนี่ยเป็น อ่าพวกเกี่ยวกับ ลำคอนะมั้งนะพระศุกร์นะ
อืม
พระศุกร์พวกลำคอ
ใช่นะ
พระศุกร์เนี่ยพระศุกร์พวกระบบคอ นะต่อมน้ำเหลือง อ่า ไตพวกไตนะพวกระบบไตพวกไขมันนะนะ น้ำเหลืองอะไรเงี้ย หรือพวกกระเพาะปัสสาวะอะไรพวกนี้นะ
อืม
ก็คือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ยัง ยังเหมือนนุ่นหวาได้อยู่ และเดือนนี้ต้องระวัง ก็จะมีช่วงเดือน เดือนที่เสียคือเครื่องพฤษภานั่นแหละเพราะมันตกเลขหก
อืม
พฤษภานะเลขหก คือวุ่นวายหน่อย
จะหนักมากไหม
ถ้าเป็นมันลักษณะมันยืดเยื้ออะไรเงี้ย คือคือไม่หายง่ายไงมันเป็นแบบยืดเยื้อต่างๆเนี่ย นะ แล้วปีนี้อังคารเป็นกาลีแต่ว่า
อังคารเป็นการี
ก็ต้องระวังเหมือนว่าพวกหกล้ม
อืมเห็นไหม
บาดแผลพวกเนี้ย
อ๋อ
อังคารกาลีรถซ่อมรถเสีย พวกเนี้ยต้องระวัง
อืม
พันธุพันธุ เลขสามนี่ไม่อยู่ตรง ที่จริงตรงไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเป็นขา มันซ้ายหรือขวานะตรงนี้นะเป็นกาลี กล้ามเนื้อหรืออะไรขานะ ส่วนขา อันนี้คือส่วนอก มันเหมือนเราก็อาจจะ แน่นหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเกี่ยวกับพวกสองอกอะ
อืม
ที่เรากดดัน แต่ก็ไม่เป็นไรมันเป็นลักษณะเหมือนว่า เราเครียดกังวลไง เขาปีนี้อุตสาหะมันเป็นกาลีเราเบื่อหน่าย ท้อถอย
ไม่รวยไม่ถูกหวยเลย
โอ้โห
ก็ยิ่งปีนี้ยิ่งไม่ควรเสี่ยงเลยเพราะว่ามันตกมันตกราหู
ไม่มีดวงเลย
มันหกหกประยงพยายะ ก็คือปีนี้มันเครียดหลายเรื่อง
เครียดระแวงเรื่องเงินเรื่อง
เรื่องคู่เรื่องอะไรอย่าง
พ่อไปหมดโอ้ย
เนี่ยมันมันทุกข์ไง
ระแวงไปตอนทุกเรื่องเลยซึ่งจริงๆมันไม่มีอะไรให้ต้องระแวงเลย
มัน มันทุกข์มันกดดันไงมันตกพระเสาร์
แม่ก็ให้ไปลูกนี่ก็ให้ไปนะ ให้ฟรีๆเลย
คือมันทุกข์อ่ะ
คนละสองร้อยสองร้อยสองร้อย
อืมหยุดพูดเถอะ
มันทุกข์กดดันไงเดี๋ยวมันก็หายไปเองนะพอเข้าเดือนเกิดไปก็มันก็เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนราวไปไง
อืม ก็หมายถึงหลังมิถุนาตรงกับเดือนเกิดเขาจะดีขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ มิถุนามิถุนากรกฎาสิงหามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราใช่ไหม ช่วงมกราเนี่ยเครียด ตกกาลีพอดี คือตั้งแต่ช่วงมกราที่ผ่านมาแล้วนะ
ปีนี้และปีที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาแล้วกับมกราเพิ่งจะผ่านมานี่ไง เนี่ยตกตกปูมกาลีพอดีเลย ช่วงมกราเนี่ยนะ พอเข้า กุมภาโอเคมีนา
อืม
ช่วง
ดูดวงอยู่ที่บ้าน
ช่วงมิถุนาเนี่ยมีนานี่ก็ต้องระวัง เดือนหน้านะ
พ่อก็เอาตังค์หุ้มห่อจ่ายเขาไปเลยอืม
เดือน แสดงว่าปีนี้อายุเดิมเป็นกาลี
อืม เดี๋ยวหนูให้แม่ไปไปเปิดเซฟให้แล้วกัน อยู่โกดัง
ก็คือสุขภาพจิตสุขภาพกายเรามันเหมือนไม่ค่อยดีไงมันเครียดกังวล นะ โดยเฉพาะช่วงเดือนหน้าเนี่ยแหละมีนาเนี่ยนะมาตกปุ่มอายุอายุดาวพระเสาร์นะจะกังวลเรื่องไหน พระเสาร์คือตัวเราเองอะแหละเรื่องเงินที่เก็บออมอยู่
แล้วเกิดฉันเนี่ยก็วันเสาร์นะถูกกันดีไหม
คือตัวตัวเรากับวันเสาร์เป็นคู่พระคู่โจรกัน คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม
มันเหมือนจะขัดขัดกันนะ
นะ
พระกับโจรเนี่ยมันอยู่ด้วยกันได้
แต่ก็ขัดกัน
แต่ แต่ก็จะขัดกัน ไม่ถูกกันเนี่ย มันเหมือนว่ามัน
ไม่ฟังรู้เรื่องหลับ
คล้ายๆเหมือนว่ามัน ทะเลาะกันอะไรกันแต่ก็อยู่กันได้อะพระกับโจรเนี่ยมันขัดแย้งกันเอง
อืม
สำคัญเขาถือปืนล่อน
แม่ไปเปิดเซฟให้
นะอยู่กันได้
เราจะยิง
หน่อยดิ ไปเปิดเซฟใส่นมข้าวค่า
คือมันอยู่กันได้ไง
เราจะโดนผัวยิงไหมเนี่ย
นมให้พ่อหน่อย อืม
ลองดูสิ
มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกแม
คงไม่โดนหรอกมันเป็นมัน่เป็นลักษณะเหมือนแค่กดดันเฉยให้เราเครียดกังวล
โอ้ย
เฉย เพราะเพราะดวงเราได้คู่เนี่ยมันเป็นฐานพระราหูใช่ไหม
เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอ่ะฟ้าปืนเลย
คู่ปัญหาพระราหูเขาก็เหมือน
ตอนดีๆทำไมแม่ไม่นึกถึงเขามั่งอะแม่เอาแต่ตอนที่เขาไม่ดีมาจับจดคิดอยู่ได้
คือต้องเลือกสิ่งดีๆอย่างเงี้ย
เออคนเรามันก็ต้องเลือกมันไม่ดีเนี่ยมันแค่เสี้ยววินาทีเองนะ
ใช่
คนเราเนี่ยแต่เอามาคิดอยู่ได้
มิตรภาพมันหายาก มิตรภาพมันหายาก
ก็แม่ดวงแม่เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเครียดระแวงไปหมดทุกเรื่อง
ใช่ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปดวงนะมันเป็นเรื่อง
อืมมันผ่านไปไหร่พี่มันถึงไอ้เมื่อไหร่เนี่ย
ก็ ถ้าเกิดเกณฑ์เดือนนะนะช่วงพฤษภาก็ผ่าน
ไปแล้วอืม
พอมันจะมีเกณฑ์ช่วงมกราแล้วก็มีนาช่วง
เดือนหน้า
ที่ อ่ามันตกพระเสาร์ปุ่มเสาร์ พอปีนี้ตามเกณฑ์
สองเดือนนี้ที่จะเครียดถูกไหมพี่
ใช่
แล้วหวยเนี่ยไม่ต้องดูเลย
ไม่ต้องเล่นเลย
เดือนเนี้ยไม่ต้องเล่นปีเนี้ยเขาบอกเนี่ย
มัน พอมันตกฐานเสีย ปีนี้นะ ไม่ work ก็คือปีนี้มันดูแล้วมัน วุ่นไงมันกดดัน แต่คนเรามันก็ไม่ใช่เสียทุกเดือนใช่ไหมแต่ว่าเดือนไหนดีแต่ดีมันก็ดีไม่ค่อยจริงหรอก
เป็นบางแค่บางเดือน เดือนไหนดีบ้างอะพี่อะ
อ่าเดือนเขาเนี่ย
เขาชอบซื้อเนี่ยเอาซื้อ
ก็ก็คือเดือนหน้าเดือนเดือน เดือนสี่ไทยพูดถึงก็ เดือนสี่ไทยก็ยังไม่
สี่ไทยก็คือพฤษภานะ
อ่าแต่มันก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มัน
เดือนมีนาก็เดือนหน้า
ไอ้ที่จริงเดือนเนี้ยเดือนเนี้ย พูดถึงเดือนสามไทยเนี่ยเดือนเนี้ยนี่เดือนสามไทยใช่ไหม
พูดถึงเดือนไทยอย่าหล่อน
เนี่ยเดือนเนี้ยก็ไปเกณฑ์เรื่องเงินได้อยู่ อาจจะได้เงินทางไหนก็ได้
อันนี้คือเดือนห้าห้าไทยเดือนสี่ไทย
เดือนสี่เดือนสี่ ไอ้เดือนสามไทย
อ่ะสามไทยก็คือ
ของเก้าฐานนี่ก็ถือเดือนสาม
สามไทยก็คือธันวามีนาไอ้ธันวามกรา
เนี่ยก็คือเดือนนี้แหละกุมภาเนี่ยเนี่ยช่วงกุมภาเดือนนี้เดือนนี้ก็มีสิทธิ์ได้เงินได้เงินจากเรื่องบ้านมีโชคลาภจากบ้าน
กุมภานะพี่เออเดือนนี้ได้ซื้อได้
ที่อยู่อาศัยได้
ก็ถูกไปแล้วได้สองใบ
ก็คือเดือนนี้นะเดือนสามเดือนสามเริ่มผ่านมาแล้ว ช่วงนึงนะ
อืม
นะแล้วก็ อีกทีที่เกี่ยวกับเงินทองก็เป็นช่วงใกล้ๆมิถุนา
อืมใกล้เดือนเกิด
เดือนเจ็ดไทย ใกล้เดือนเจ็ดไทยที คือคือรายเดือนมันมีไงแต่รายปีมันเสีย
ประมาณนี้มันจับสิ
เข้าใจไหมฮะ
อภัยอ่ะ
เอาซักให้จบก่อนดิ
อ่าจบเดี๋ยวเราดูไป
ทำไมอ่ะ
เออ เอาซักอยากซักอะไรก็ซักเข้าไปดิ
มันจะซักอะไร
พ่อกับแม่ก็เป็นคู่พระคู่โจรไงก็อยู่กันอย่างนี้แหละคิดเห็นไม่ตรงกันแต่ก็อยู่กันได้ไง
ได้ เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วชะตาชีวิต
อืม แล้วแม่ดวงแม่ปีนี้คือหวาดระแวงเรื่องตัวเองสมบัติ คู่ครองระแวงไปหมดทุกเรื่อง
อ่ะมันทุกข์อ่ะมันกดดันเงี้ย
อืม อันนี้คิดไปเองทำไปเองทั้งนั้น
ก็ปล่อยวางแล้วก็จบนะ
อืม มันไม่มีอะไรหรอก
อ้าว
พอเขาให้ระวังเนี่ยเดือนนี้ซื้อหวยได้เดือนอื่นเราไม่ต้องซื้อแล้วมีเดือนไหนพี่
เดือนสามมันก็เดือนนี้แหละ
เดือนสามกับเดือน
เดือนพฤษภาคมเดือนเจ็ดไทย
เดือนเจ็ดไทยก็คือเดือนมิถุนา โอเคนะคะ